สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องและท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวรเก่าเก่าก่อยไพ่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยา แม่น้องนาดา กับแม่ติ๋มนะครับคนฝันแม่น งวดที่ผ่านมานะครับ สี่หกเพิ่งเข้าเข้าตรงๆนะครับ งวดนี้ก็ฝันอีกแล้วในงวดวันที่สิบหก สิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เพิ่นที่ฝันได้จังได้ก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลกันนนทิยาแบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิปเพื่อไว้ใจ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนเสมาได้ตามไปฟังพร้อมๆกันครับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยามาตามแนวทางของแม่ติ๋มนะคะแม่ติ๋ม คนฝันแม่นนะคะงวดที่ผ่านมาสี่หกตรงๆสำหรับงวดนี้ฝันแล้วนะคะจะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
จังหลดเนาะ
มันอันนี้
เดี๋ยวจะเปิดไฟ
เปิดไอ้พัดลมมันจะ
สิล่ะยัง ห่างๆยังยัง
เสียงดัง
โอ้โหห่างแล้วกันกับงานมันตรงนี้
ป้าจนปานนี้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงแม่บ้านกินข้าวนี่ ข้าวเช้าบ่แม่ติ๋ม
เขาชอบมันแล้ว
ป้าเฮ็ดกับข้าวสิแกงหน่อไม้
มืดบ่แจ้งไป
แจ้งแล้วจ้ะ
พอดีแล้วพอดีแล้วอืมตรงเนี้ยเป็น
ไฟมันก็บ่
ต้มหน่อไม้สิแกงหน่อไม้เฮ็ด
มันสิแกล้งลงมาเนี่ย
จ้ายองยันนะแกงหน่อไม้
กับข้าวกินข้าวเช้า ป้าด
ถ้าได้กินข้าวง่ายอยู่
ข้าวเช้าข้าวข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมกันที่เดียวบ่แม่
ไปวัด แม่น
เอาคือประหยัดแต่
ประมาณนั่นล่ะแม่ค้ามันยากเนาะ
หนูได้ยินข่าวว่างวดที่ผ่านมาคือสี่หกหกสี่พวกหนู ฮอดบางอ้อเลยเข้าไปอยู่ไส <laughs> คือบ่ได้มาสัมภาษณ์แม่ติ๋ม อืม
ไม่เห็นแม่ก็ว่าเอ้าคือบ่เห็นมา
บ่เห็นโดนแล้ว
ยามกันโดนแล้วซั่นเนาะ อันผู้นั้นเพิ่นมาก็หาอัน
จ้า
สรวย
วันนี้เจ้าถือบ่สรุปเจ้าถือบ่เนี่ย
ฮะ
เจ้าถือบ่สี่หก
บ่ซื้อแหม
เอาฝันฝันได้แล้วไปบอก
คันเจ้าของ
ฟันได้แต่บ่ซื้อ
ไปบอกเพื่อนบ้าน
คันเฮาฝันเฮาบ่บ่บ่อยากซื้อแหมอันใครเขาเจ้าซื้อรถนะ
คันซื้อเราเคลื่อนบ่แม่
จ้าจ้า
เอ้า
จ้ะ
คนเฮาก็บ่คือกันเนาะผู้ลางคนบัดบอกคนแล้วมันเคลื่อนผู้ลางคนบัดซื้อเองบัดเคลื่อนปะวะ เฮ็ดแต่ละคนบ่คือกัน
คันคันว่าบอกไปให้เพิ่นเพิ่นซื้อซะคันบอกไปแล้วนะให้เพิ่นซื้อซะคันเฮาซื้อ
จ้า
บ่อยากซื้อนะก็
แล้วมื้อนี้ได้ไปอั่นขายลูกชิ้นบ่แม่
ขายอยู่ช่วงบ่ายพุ่นล่ะ ค่ำๆบ่ายพุ่นล่ะ
ป้าเบิ่งเนี่ยเพิ่นสิแกงหน่อไม้เบิ่งผักเพิ่นนะพี่น้อง
แกงหน่อไม้ เครื่องหน่อต้ม
อย่าบอกนะว่าเฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเดี๋ยวลงหม้อมื้อนี่ เนี่ยคือเฮ็ดชิ้นใหญ่แต่บวบ
<laughs> บ่อันนั้นเอาไปกินกับตำบักหุ่งเอาไว้นั่นแหมไปกินกับป่นกับหยังนี่นะ
นั่นแหมบวบอันนะ
อ๋อนี่ จะกินกับแกงน่ะแล้วเดี๋ยวพาอยู่
เจ้าลง อ๋อ
อ๋อบ้านพานึกว่าสิเอาผ้าซ้ำนี่แล้วเอาลงเลย
อ๋อ
อืมสิเฮ็ดเป็นชิ้นน้อยๆอยู่
จ้า
แกงแกงหน่อไม้แกงเปิดแกงเลยเถอะงวดนี้ฝันไปแม่
ฝันอยู่
เป็นตาเดเฮ่บ่หนูมาตามงวดแรกบ่ได้มาตามตามแม่ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์จนเท่าปานนี้นะ
จ้า ก็ว่าเอ้ยคือบ่เห็นมาหาเนาะบางเทื่อเขาก็อยากให้ไปอยู่แต่ว่าบ่มาหาเนาะมันยากเลยเอ้ย
จ้า
ยามใดล่ะเป็นพี่พ่อเป็นยังสิมาหาติเลยวางสิ
อืม
ฝันเกี่ยวกับไอ้เฮียนแม่ยานี่ล่ะเฮียนเฮียนยาทางหลังนี่ล่ะ
บ้านเพิ่นเป็นหยังแม่ฝันเกี่ยวบ้านเพิ่น
คือสิ คือสิเป็นอัน เป็นการเป็นงานเอาบุญเนี่ย
จ้ะ
อืมงานบุญ
เออ เป็นประมาณนี้ เฮียนยาเนี่ยหลังบ้าน
อ่ะแล้วงวดว่าหันแม่ฝันยังไงคือได้สี่หก
ฝันนั่น ผู้ชายก็ไม่ยิ่งเนาะฝันบอนั่นนะสุภาพปันใด
อ๋อ อ๋ออ๋อฝันไม่สุภาพผู้
จ้ะจ้ะ
จ้า
หญิงกับผู้ชายนอนด้วยกันเลยตีสี่หกออกจริงๆโอเค
จ้า ที่จริงแม่กตีเนาะไม่ยิ่งไม่ยิ่งน้ำจีผู้ชายเป็นหกอยู่แล้วแต่เก่าคันฝันจังซี่คันฝันมามีผู้ชายมามันจะชอบออกตัวนี้นะก็เลย
บางคนก็เป็นหาบางคนก็เป็นหก อื มออกอีหลี
ก็เลยประจำเลยฝันจังซี่มันจะออกตัวนี้ประจำนะ
อืม
ก็เลยตีให้เพิ่น
พูดจังหนึ่งเนี่ยเนาะ
บอกให้เพิ่น
สื่อแบบบ่จงเล่น
สี่หกหกสี่เด้อก็เลยว่าซ้ำนี่ล่ะบอกให้เขาเจ้าไปซ้ำนี่ล่ะ
อืมแม่นคักให้
บอกซ้ำนี่ล่ะ
บัดนี้ฝันเกี่ยวบ้าน
บ้านยาแม่ยา
บ้าน บ้าน บ้านอยู่หลังบ้านนี่
จ้า
เพิ่นเป็นงาน
เนี่ย
บ้านเลขที่เพิ่นโตใดแม่
บ้านเลขที่เป็นหนึ่งสอง
เอ้า
หนึ่งสองตัวหมู่
หมู่แปด
หมู่แปด
อืม
หนึ่งสองหนึ่งแปด
ตอนตอนตอนนั้นแม่ยาตอนเพิ่นเสียชีวิตมาได้จักปีตา แม่ยาเฮาได้จักปี นี่แม่ไหม เขาชี้ว่าเก้าห้า
อ้าว
แม่นบ่
ในฝันเห็นเพิ่นพร้อมบ่
มีอยู่มันเป็นล่างๆเป็นได้อยู่เกี่ยวกับเฮียนเล่าแล้วคนคนเป็นสีหลายๆเฮียนเพิ่นสินะ
บ่ค่ะ
มีการเดินคนผ่านไปจริงๆนะ
อืมนึกว่าเพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมานำหมู่
เป็นบ่เซิงดอกเป็นคือจัง คือว่าเพิ่นเฮียนไปเป็นงานนี่ล่ะ
พูด พูดแต่ว่าบ้านหลังนั้นเป็นงาน
อืม
เป็นบ้านเลขที่
มันถึงที่บ้านหนึ่งสองคือว่า
เอาเข้าเข้าไปเขียนสองหนึ่ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่กินจะถึงหนึ่งสองหมู่แปด
เข้ามาเขียนสองหนึ่งเนาะ
หนึ่งสองนี่ที่บ้านหนึ่งสองทับแปดแม่หมู่แปดไหม
จ้ะจ้ะ
จ้าจ้าบ้านเลขที่หนึ่งสองแล้วมาเขียนสองหนึ่ง
จ้า
บ้านเลขที่หนึ่งสองหมู่แปด
คันคันคันบ่ออกอันเลขบ้านเพิ่นสิออกหรือบ้านหลังนี้เด้
บ้านหลังใด
เคยฝันจังซี่คือกันเด้
จ้ะ
คันเลขที่บ้านยาสิบสองมันจะเขาบอกกันเนี่ยมันคันเฮาบ่ซื้อเด้มันจะออกมาออกบ้านเฮียนเฮาหลังนี้เลขที่บ้านนี่หาศูนย์
อ๋อ
อืม
ถ้าเคยฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นถ้าบ่ออกเลขบ้านหลังนั้นจะมาออกหลังนี้ทันที
จ้า แม่น สังเกตเจ้าของแม่น
จ้ะ
เอาหลังนั้นมันเพิ่งออกได้หนึ่งสองสองหนึ่ง
จ้าเนี่ยก็ไปฝันเกี่ยวอีกเลยล่ะ
อืม อืมฟังดีๆพี่น้องแม่ติ๋มบ่คือหมู่ ฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นบางครั้งบ้านหลังนั้นบ่ออกจะมาออกบ้านตัวเอง
จ้า
บ้านแม่เป็นบ้านเลขที่ห้าศูนย์หมู่แปด
จ้าศูนย์หมู่แปด
อ้าว อันสรุปว่ามีซ้ำนี่บ่งวดนี่
จ้ามีซ้ำนี่ล่ะค่ะเอาซ้ำนี่เลย
ระหว่างห้าศูนย์กับหนึ่งสองนี่แม่ติ๋มมั่นใจตัวใดค่ะ
จ้า
มักตัวใด
คือคือแม่บอกไว้อันละอันคันคันได้คันตัวนั้นมาออกมันจะมาออกตัวนี้คันมาออกนี่ก็ออกเฮียนเพิ่น
ค่ะ บอกความหมาย
งวดมันหันกับฝันคือกันฝันว่าเขาเต็มเหล่าเฮียนเพิ่นเนาะ
จ้า
เพิ่นแก่เขามาจะหน้าเขาหลายหลายเพิ่นได้เขาแม่ยานน่ะได้เขามาหลายออกเลยที่บ้านเพิ่นสองหนึ่งน่ะเด้
อืมก็มันออกว่า
เออ
จ้าจ้า
ท่านโดนแม้ช่วงช่วงเลขน้องฮอกเตอร์
แม่น แม่นออกสองหนึ่งแหม
จ้าจ้าเนี่ย
นั่นเรานี่เราฝันแบบนี้ล่ะ
บัดนี้บัดฝันว่าเฮียนเพิ่นเป็นงานคนเต็มบ่รู้ว่างานหยัง
แม่น แม่น
แม่ก็เลยว่าคันเลขเฮียนเพิ่นบ่ออกมันจะมาออกเลขเฮียนแม่อยู่ติดกันเนาะ
แม่น
บ้านเลขที่ห้าศูนย์พี่น้องฝนก็มาแม่
ทำนี่ล่ะฝันทำนี่ล่ะ
ฝนกระตกพี่น้องเอ้ย
อืมบอกเลขแล้วฝนก็ตกบัดนี้
<laughs>
ในคลิปนี้ก็มีแต่บ้านเลขที่สองหลังนี่บ้านเฮียนยาเพิ่นเป็นบ้านเลขที่หนึ่งสองหมู่แปดเฮียนแม่ติ๋มเป็นห้าศูนย์หมู่แปดเพิ่นบอกว่าถ้าบ่ออกหนึ่งสองมันจะออกห้าศูนย์เพราะเฮียนติดกัน
แต่เพิ่นเสียชีวิตเนี่ยเพิ่นก็ได้เก้าสิบเก้าสิบห้าเนาะยายตาเก้าสิบห้าว่าเก้าสิบหยังเพิ่นได้อายุเพิ่นหลายได้เพิ่นตายบางสิตายนี่
จ้า
เพิ่นตายเลยได้เสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าแต่ว่าในฝันเพิ่นบ่ได้มานำหมู่แม่นบ่ บ่เกี่ยวกับเพิ่นเลยแม่นบ่ในฝัน
แต่เกี่ยวอยู่ดอกเพราะว่าเฮียนเพิ่นเนาะ
บ่
เป็นล่างๆนะลูกลูกบอกว่ามีศพตั้งขึ้นเด้เป็นเป็น เป็นจังเพิ่นผู้บ่เพิ่นบ่ตาย
บ่
นครฝันแหม
โอ้ย่าอายุเก้าสิบ
คันตายก็ต้องมีโลงศพมีหยังมันบ่มีตั้งขึ้นนะ
ย่าย่าอายุเท่าใดก่อนแม่
ฮะ
ย่าแม่อายุเท่าใดก่อน
เพิ่นได้เก้าสิบห้าเก้าสิบหกนี่แหละ
เก้าสิบห้า
อายุเพิ่นตอนเพิ่นเสียชีวิตอ่ะนี่ล่ะเขาเขียนที่กะโหลกประมาณนี้เก้าห้าเก้าหกนี่ล่ะ
เอ้าพี่น้อง ฝันเกี่ยวบ้าน บ้านย่าเพิ่น ตอนนี้มันซูมเนาะ โอ้ฝนกระตก ฝันว่าบ้านบ้านย่าเพิ่นเป็นงานนะคะ บ้านเลขที่หนึ่งสองหมู่แปดแม่ติ๋มบอกว่าบางครั้งฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นมันบ่ออกมันก็ออกบ้านบ้านแม่ติ๋มเพราะว่าเฮียนติดกันเฮียนแม่ติ๋มเป็นห้าศูนย์นะคะอายุย่าเพิ่นนี่อายุเก้าสิบห้าปีนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอ้าวเว้าเลขแล้วผลขึ้นมาบัดนี้
ตกไปพี่น้องเอ้ยเห็นไหม
อืม
แล้วส่งไปให้เนาะ มาเอาส่งน้ำละเอียดฟังฟังไปให้ละ
เขาก็สิแม่ได้บ่
เอาสิเมื่อใดบ่เนาะวันนี้แอดมิดเมื่อบ่ได้เด้อพี่น้องฝนตกวัน
ถ้าเขาอีหยังนั่นเขาใส่
มามอไซค์หรอ
มาโมไซค์เลยจ้ะ
แอน เขาใช่รถของเขาที่บอกแยกเกียร์รถ
โอ้มันเปียกแล้ว
เอามา เปียกแล้วบ่ทันแล้วล่ะจ้ะ
เรียกแล้ว
อืม บ่ที่แรกว่าจะเอาผมมานำดิบัดนี้ก็เลยว่ามันตกอยู่ทางกันนวลมันบ่มาหาเฮาดอกว่าซั่นมันจังมาบัดนี้ เต็มเต็มเลย
มาหาก็ให้ไปที่ล่ะคงนะความฝันเฮา
โอ้ฝันหน่อยๆ
แต่ว่า ฝัน คันนั้นฝันอันอื่นจำบ่ได้นะจำแต่อันเดียวได้นะพยายามที่ที่จำแม้จำบ่ได้นะคือเรื่องนี้น่ะจำแต่เรื่องเดียวได้ตลอดเลย
จ้ะ
อันนี้ล่ะ แต่บอกให้เพิ่นหันหกทีก็บอกว่าบ่ต้องมาอีกเด้อเอาให้ละเด้อก็ว่าจังซี่ล่ะเพิ่นก็บ่มาอี
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของแม่ติ๋มนะครับ คนฝันแม่น สำหรับผมไม่ถ่ายคลิปนี้ก็สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม่ติ๋ม คนฝันแม่น ที่แล้วมาสี่หกตรงๆงวดนี้ก็ฝันอีกแล้วงวดวันที่สิบหกสิงหาคมหกเจ็ดนะครับ เพื่อกับฝันเห็นบ้านยานะครับ บ้านแม่ยาเพิ่นก็บ้านเลขที่หนึ่งสองหมู่แปดนะครับ และก็บ้านผู้ฝันนะครับห้าศูนย์นะครับ อันบออก หนึ่งสองมันก็มาออกห้าศูนย์บ้านใกล้กันนะครับ ก็อายุ ยานั่นก็เก้าห้านะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมท่าน คงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมวิทยาคลิปนี้ขอยุติเพียงส่ำนี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้โชคดี สวัสดีครับ